มัดใส่กรอกใส่
อืม อืมอืมเงินที่ข่อยยืมเจ้า
นั่นหยัง
เงินที่ข่อยยืม ยืมเจ้ามื้อนั้นไหม
โอ้จะยืมข่อยมื้อเขาไปตลาดอ่ะนะ
อืม
เอา ก็สิสองร้อย
เอาก็สองร้อยมันก็ถูกแล้วล่ะ
ถูกจังไดเจ้ายืมข่อยสี่ร้อย
สี่ร้อยกับสองร้อยมันก็ถูกแล้ว
สิถูกจังไดเนี่ย เจ้ายืมข่อยไปสี่ร้อยแหม
มันก็ถูกไปได้สันใส่สองร้อย
สิถูกจังไดสาวแหล่ เอาหม้องใดมาถูกเจ้ายืมข่อยไปสี่ร้อยดีแล้วนะที่ข่อยบ่เอาดอกนำเจ้าน่ะข่อยเอาคืนมาสี่ร้อยแล้วเจ้าก็เหลืออีกสองร้อย
สิสองร้อยจังไดมันก็ถูกแล้วเนี่ยมันโครงการคนละครึ่งแหม
ฮะ
เจ้าบ่ได้ยินหรือโครงการเขาคนคนละครึ่ง โอ้ มันก็ถูกไปได้ซั่นน่ะ เจ้าสองร้อยข่อยสองร้อยสี่ร้อยแม่นบ่
เออ
เจ้าสองร้อย ข่อยสองร้อย
เออ
รวมกันเป็นสี่ร้อย
เออ เออ
ถูกบ่
ถูก
คนละครึ่งถูกบ่บัด โครงการคนละครึ่ง ถูก นั่นล่ะถูกแล้วถูกต้องแล้ว
แม่นอยู่ติ
แม่น
เอ้า
คนละครึ่งเจ้าเห็นบ่เขาว่าคนละครึ่ง คนละสองร้อยคันสี่ร้อยก็คนละสองร้อย เจ้าสองร้อยข่อยสองร้อย
อืม เจ้า เข้าโครงการคนละครึ่ง
เออ
เจ้าก็เลยใช้หนี้ข่อยครึ่งหนึ่ง
เออเจ้าครึ่งหนึ่ง โครงการคนละครึ่งเนาะ
เอ้า จั่งซั้นติ
แม่น
แม่นบ่น้อ
ถูกแล้วถูกต้องแล้ว
อีหลีติ
เออถูกต้องแล้ว
เอ้าถูกก็ถูกซั้น